ครับ
กี่นาทีแล้วครับ สามนาทีกว่าครับ
นาเดี๋ยว อุปดครับ คุณตนนท์
เป่าส่งสัญญาณ เริ่มเริ่มแล้วก็หยุดเป่านกหวีด
เออได้รู้ว่าหมดเวลา
แล้วมาให้ตั้งแต่แรกล่ะ อ๋อ แซวนะแซวเล่น
ซูมแล้ว
ยังยัง ลองเท่าไหร่แล้วครับ กี่นาทีแล้ว
สี่นาทีแล้วครับพี่
สี่นาที
ครูครูแปดพอครูไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันมอบถ้วยครู
เอาเอาไปสองครึ่งพอ
สิบนาทีนานไปเอาฮะ เอาเอาเอาแปดนาทีเจ็ดแปดนาทีพอพี่สิบนาทีนานจัด
สิบนะ
ถ้าสี่สิบนาที
ห้านาทีได้ไหม
เอาห้านาทีพอ
ลองต้องกลัวมันจะ
ห้านาทีพอ
เอาห้านาทีพอครูไม่ทันมอบถ้วยครับ
ห้านาทีพอ พอห้านาทีนะครับห้านาทีพอเออ
ได้ช่วยเก็บของ
ยังยังทีเท่าไหร่
จับระดับวินาทีเลย
เป่าใส่ไม้
ทางครับคุณมีพื้นทางครับ อ้าวเวรเนอะ
ทำไมมันเป็นเพลงพี่พี่มาถ่ายธรรมดากันนะ กล้องธรรมดา อันนี้มัน story อะ
ก็ story อะพี่ ต้องการให้เป็นวิดีโอ
ไม่แบบกล้องธรรมดาพี่ก่อนที่จะเอามาลง เนี่ยแล้วมันเป็นรูปกล้อง
ได้ บอล ห้าหมื่นเอาบอลเดินสายไม่เอา
อ้าวนะครับหมดเวลานะครับสีม่วงอายุทำไมตีมือครับตีมือให้กับสีม่วง
อ่าก็ผ่านไปแล้วนะคะ สีม่วงนะคะ
สีม่วง
โอ้ดูกระเด้งเพลินเลย
ก็เด้งเพลินเลยครับลืมลืมเป่านกหวีดหมดเวลา
ลืมเลยนะคะลืมเวลาเลยนะโอ้
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้สัญญาณนกหวีดเริ่มกับสัญญาณนกหวีดเลิกนะครับหรือจบการแสดง เจ้าดอก เอ้ย เจ้าดอก
เดี๋ยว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  คือกำลังไม่ใช่กรรมการดื่มน้ำอยู่เอาสักแป๊บเอาตาลาบุมบุมบุมแม่เนื้อลุงบัวบานเออเออเออตาลาบุมบุมบุมแม่เนื้อลุงบัวบานที่คอยคะนึงคิดถึงเธอมานานโอ้แม่ตาหวานอย่าทำให้ฉันงวยงง
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเอา อ๋อ
ดอกเอ้ย
เจ้าดอกฟักแฟง
ขอเชิญสีแดงออกมาแสดงเอ้ยเอ้าตาบุมบุมบุมแม่เนื้อ
โอ้ หมดแล้ว อ่า เอ
บัวบานโอ้ยมาแล้วนะสีแดงร้อนมาก
เอาละครับสีแดงสีแดง
สีเขียวพักก่อนก็ได้นะลูกนะมันร้อนลูกนะเอาละสีแด
เข้าแล้วไม่ไหว
พลังใบหมดแล้วครับ
ง
พลังใหม่หมด
พลังใบหมดแล้วครับ
อ้าวฟังสัญญาณนกหวีด
ให้เวลาเตรียม อาฟังฟังคุณครูนะครับ
ไม่กลัวเด็กเป็นลมเลย
คุณครูครับถ้าพร้อมแล้วยกมือให้สัญญาณด้วยเราจะให้สัญญาณนกหวีด
น้ำเขาหมดฤทธิ์แล้ว เดี๋ยวพี่เขียวบอกเดี๋ยวไปเคี้ยวใหม่ก่อน
ให้เวลาห้านาทีครับปรับเป็นเวลาห้านาทีครับเมื่อกี้สีสีม่วงก็ห้านาทีครับ เพราะสิบนาทีท่านผู้อำนวยการกลัวครับกลัวเด็กจะร้อนเกินไปเหลือห้านาทีครับคุณครูพร้อมแล้วยกมือนะครับ นักเรียนเต้นนะครับครูพร้อม ครูไม่ได้เต้นนะครับ เออถามนักเรียนด้วยนะครับจะยกมือ
แต่ แต่กระโปรงสีแดงเนี่ยเสร็จงานแล้วอย่าเพิ่งคืนนะครูขอยืมก่อนรำแก้บนลูก
ครูอ่ะพร้อมครับคุณครูให้สัญญาณมาแล้ว อ่าเริ่มได้เลยครับ
บอส
เดี๋ยวครูให้แจกนี่เลยนะ
ดูแล้ว
เหรียญนะ
อ๋ออาจารย์ตอนตอนมอบลงถ้วยรวมโอเคตอนถ้วยรวมทีเดียว
แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยแจกนี่เลยเดี๋ยวจะเก็บแท่น
โอเคครูได้ตอนถ้วยรวม
นิ่งกลับยังนิ่งกลับยัง
โอเคครูครับได้ครู เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พวกนั้นมันเก็บแท่น
เออวันนี้ก็ดีเหมือนกันมันถึงจะได้เห็นความสำคัญเนี่ยบางที ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ได
เมื่อเช้าลงโรงเรียน
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไอ้ต้นกล้า ไอ้คนที่ไม่กล้าขึ้นมันไม่กล้าลงบันไดขึ้นบันไดอะจำได้ปะ
เฮ้ย ของเก่าเขาเรียกว่าอะไร ใช้หลายปีแล้ว
ใส่ไดโนเสาร์วะ
อืม
แต่ ห้องห้องห้องไปเปลี่ยน นี่โบใช้ปีแล้วครับ ปีนี้ใช้ใช้โบสีฟ้าเพราะว่ายัง ไม่ได้ผม ผมต้องยกไปทาง
มัน ไอ้เต้นมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ชุดอะชุดมันอะทำให้เรามองเห็นว่ามันเออให้มองเห็นชุดอะชุดมันทำให้เห็นว่าอืมแค่มันใส่เออ
อืม ให้เรามองเห็น มันว้าวอะมันว้าว
แค่มันใส่หน่อยเดียวมันก็เหมือนเต้นแล้วอะ ชุดมันเออชุด คือชุดมันทำให้มองเห็นว่ามันแค่มันขยับหน่อยเดียวมันก็เหมือนเต้นแล้วนะ
เมื่อวานก่อน
เฮ้ยพี่ลบเรื่องนี้ดีกว่า
ครับมารับที่ดกผมเนี่ย เมื่อวาน
ไม่รู้
สีแดงได้เปรียบอยู่แล้ว
ก็เมื่อวานเขาเข้ามารับที่ดก
เดี๋ยวถามพี่เลย
เมื่อวานเขาแบตหมด พี่ยังจำทางกลับบ้านไม่ได้เลยเมื่อวานนะ
เบอร์ สิบเก้าปีแล้วเจ็ดเก้าปี แล้วสิบสองมันมาเล่นในนี่แหละมันเล่นอบจแล้ว
ต้องเชื่อกัน
ปสามปสามไม่น้อยอายุนะ เจ็ดปีอายุ ก็มันมันปนกันได้นะ
เอาเอาเจ็ดเก้าอ๋อเจ็ดเก้า
อ๋อ ใช่ใช่ เข้าคอนเทนต์เลยคือไม่ค่อยเก่ง
น้ำแข็งเทพอ่ะ
เออแต่ไกลอยู่นี่
แดงแค่
ผมไม่ผมไม่บอกไม่บอกด้วย
ตั้ง
แข็งเทพแล้วนะ
แต่มันเดินทาง ร้อยใกล้เลย
นะเดี๋ยวค่อยไปใช่ไหมผม
ที่เพื่อนๆดู
เอาเนี้ยเดี๋ยวมันออกไปแล้วกัน
ไปดูหน่อย
มันวาง
ก็จริง
เอาไอ้โต๊ะปิงปองไว้ริมนั่นก่อน
ก็คือผู้ปกครองก็สามนาทีสามนาที
ลบของก่อนใช่ไหม
เออลงของแล้วก็เอาไว้ไว้ริมติด
ว่าให้มันกินน้ำก่อนก็ได้
กินน้ำกินท่าก่อน
ให้มันกินน้ำก่อน
ได้สักพักก่อนแล้วแล้วค่อยเก็บ
เออ ให้ให้สิ่งที่จบก่อนให้น้องพักก่อน
เดี๋ยวจันก็ถาม เดี๋ยวจันไม่โทร
ได้ เอาที่ไหน
ได้ผมจะให้มันพักก่อนแป๊บนึง
ถ้าเกิดถ้าเกิดเราเราเรารู้ว่ามันจะเข้านี่ เราติดต่อ ติดต่อกันยาเลย
ไป
ตอน
แต่วันจันทร์เลย เราที่ถามไปนี่ ไอ้ที่มันเดือนตุลาที่สามตุลาทุกอย่าง
เก่งเก่งอ่ะ ก็เดือน
มันก็ร้องเก่งอ่ะพวกร้องก็
ที่จบแล้ว
จะ
ร้องเก่ง
ฮะ
เดือนกันยาที่แล้วที่จบแล้ว
อ๋อออกออก
ชอบอ่ะ
เออ
เขาเปิดอีกทีหนึ่งสอง เดี๋ยวส่งได้อยู่
เรารุ่นรุ่นรุ่นเก้าปีรุ่นเก้าปีเราเยอะ
ใช่ครับเดี๋ยวน้อย
เออเรา
นั่น
เราเรา เตรียมไป เราคือเรา
ใช่ เพื่อเราไปถึงที่
เรา
เรา
เราเราจะก่อน ว่า
เป็นแล้วก็เป็นมันโลกพอดีเลย
เป็นไง
เมื่อเมื่อวานเมื่อวานลำโพงครูสนมขาด
เนี่ย
ขาดซ่องซ่องอันนี้เลยนะ อะไรนะ
ยัง
ยัง
สามสิบวิ
เออ
ประมาณประมาณ
ซี่ ซี่ฟ้ากับซี่แดงลำโพงครูสนมอะ ขาดซี่ดอกอะ
เอาเลยนะ จะดอกเอ้ยจะดอกจะมองเลยไม่งั้นเลย
นี่
ดอกเลยรับเลยรับเลย เดี๋ยวรับเลยนะ รับไม่ไหว
รับไหม
จะดอกเอ้ยเอาดอก
อ่า
เสียงได้ไหม
อ่าจะถึงแล้วค่ะ
เอายัง
ยัง
อีกสองวิสามวิ
กินอะไร
เอา
จะเริ่มจะเริ่มใหม่
อ้าวหมดเวลาครับหมดเวลาปรบมือให้กับสีแดง
โอ้โห สามสีผ่านไปนี่ยังความหนักใจให้กับคณะกรรมการเป็นอย่างมากเลยนะคะ
เออ ก็เหลือสีฟ้ากับสีเขียวขอเรียนเชิญท่านผู้บริการได้จับฉลากครับ
ฟังร้องเพลง ค่ะขอเชิญนะคะอ่า
อ่ะมาแล้ว รับด้วยนะไม่ไหวแล้ว
ใช่ไหมคะ
เจ้าดอกเอ้ย
เอาเจ้าดอ
เจ้าดอ ก
ชบา
ชบา
ขอเชิญสีฟ้า
ขอเชิญ
ออกมาแสดงเอ่ยอ่าสีฟ้าค่ะสีฟ้า อะไรมาก่อนเลยคะสีฟ้า โอ้โหก็ชื่นชมทุกสีเลยนะคะ สีแดงก็ไม่สีเขียว
เออเดี๋ยวสุดท้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวสุดท้ายนะคะ
เราต้อง เราเราต้องปิดท้ายด้วยสีเขียวครับ
ใช่นะต้องปิดท้ายด้วยสีเขียวนะคะ
ครูแอ๊กพร้อมแล้วให้สัญญาณด้วยนะครับ คุณครูพร้อมแล้วให้สัญญาณด้วยนะครับอ่าพร้อมแล้วนะครับ ไอ้รูปรูปผู้หญิงไม่ใช่อันนั้น ไอ้ลิซ่าป่ะ
ใช่ลิซ่าครับ
ลิซ่าลิซ่าเลย
ลิซ่าครับ
ส่งมาจากไหน
เออ เราเราไอ้นี่จะทำได้ยังไงครูครูครู เนี่ย มันมีเพจของเพจเพจฟุตบอลไดโบสทำไว้อะ เนี่ย เพจเนี้ยจะแชร์เข้าไปในโรงในในในเว็บของโรงอ่าในในในเฟซโรงเรียนอะต้องทำยังไงได้ บางทีแบบว่าผู้ปกครองเขาอยู่ใช่ป่ะ ผู้ปกครองเขาอยู่ใช่ป่ะอย่างเงี้ยอย่างผมทำอย่างเงี้ยเข้าไป อ่าอะไรวะเนี่ยเราจะบอกว่า
มันต้องแชร์
เนี่ย เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยซ้อมมืออันเนี้ย เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยนักเรียนทุกคนคนใดที่สนใจออกกำลังกายเล่นกีฬาฟุตบอลหลังเลิกเรียนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเงี้ยคือเราเราต้องการเด็กในโรงเรียนธนภูมิมาฝึกซ้อมเงี้ยเราจะประชาสัมพันธ์ให้เด็กโรงเรียนธนภูมิหรือผู้ปกครองที่เขาติดตามเฟซโรงเรียนอย่างเงี้ยให้เขาได้รู้เงี้ย จะทำยังไงได้
อืมมันต้องส่งไป
ก็แท็กก็แท็กไปทีหนึ่งตอนนั้นนะ
เพจของคุณในกลุ่ม ที่ที่อยู่ในไอ้นี่ปะ
อะไร
สุพรรณภูมิเพื่องานอะเอ้ยอะไรนะ
เฟซสุพรรณภูมิเหรอ
เออ
ไม่แน่ใจ
มันต้องแชร์ไปยังฟีดไหม
ผมไม่รู้เรื่องหรอกเจ้าของเพจนี่เจ้าของแอดมินเพจอยู่คนนี้แต่ไม่ค่อยตอบหรอกแอดมินเพจอะไอ้
อันนี้มันเฉพาะกลุ่ม ถ้าส่งถ้าส่งไปใน Messenger ถ้าส่งไปใน Messenger มันก็จะไปขึ้นใน Messenger ของอันนู้น
ไม่รู้เลย
คัดลอกลิงก์ แล้วก็ แล้วก็ไปหา หาหาอะไรนะอันนี้เหรอ
ไม่ใช่นี่นี่นี่เพจของผมเพจที่โบ๊ทมันทำขึ้น
อ่า
ไปของอันนี้ของเฟซของโรงเรียนสุวรรณภูมิดิ ผมไม่แน่ใจว่าโรงเรียนสุวรรณภูมิเพจอันไหน อันนี้ป่ะ อันไหน นี่ป่ะ นี่ป่ะ
ก็เนี่ย ไม่ได้
ใช้เพลงทันสมัย
ไม่ได้ไม่ต้อง อ๋อ อีก
จบเพลงนี้พอดีอะ จบเพลงนี้
ก็นี่ไง
อ่าหมดเวลา นะคะหมดเวลาขอเสียงปรบมือให้กับสีฟ้าหน่อยค่ะนะคะ
เอ้
โอ้โห
ยโอ้โห
เพลินเลยนะคะเพลินเลยนะคะอ่ะ
สีเขียวเชิญครับสีเขียวเชิญ
พลังใบครับพลังใบ
เฮ้ยไม่ได้ต้องร้องก่อนต้องร้องต้องร้องก่อนไม่ได้มันออกไม่ได้อ่ะ
ตาระบุมไม่ไหวแล้ว
พลังใบ
ต้องต้องตะระบุมไม่บุ่มสีเขียวไม่ออก กะละบุมบุมบุมแม่เนื้อนมบัวบานเออเออเออกะละบุมบุมบุมแม่เนื้อนมบัวบานพี่คอยคะนึงคิดถึงเธอมานานพี่คอยคะนึงคิดถึงเธอมานาน
แม่เนื้อนุ่มบัวบาน ดอกอะไรยังดอก
โอ้แม่ตะวัน
ดอกกระเจียวกู ดอก
ดอกกระเจียวครับ
เธอทำให้ฉันหัวย
กระเจียวครับ ดอกกระเจียว
ง ดอกเอ้ยกูประทวนดอกดอกเอ้ยเจ้าดอก
กระเจียวนะครับ
กระเจียว
ดอกเอ้ย
เจียว
เจ้าดอก
กระเจียว
กระเจียวขอเชิญสีเขียวออกมาแสดงเอ้ยอ้าวเฮ้
เออ
เมื่อกี้คุณลบว่าว่าไงนะคะ
นี่นะผมว่าต้องอันนี้
อะไรครับ
เออ
สีเขียวแรงดี
คุณลบบอกให้ออกชัดๆให้ออกชัดอ๋อ
พลังใบครับ
อ๋อพลังใบนะคะพลังใบกระท่อม
พลัง มีมีมีมาส่งข้างๆหรือเปล่าเนี่ยเต้นทั้งวันเลย
ใช่ไหมสีเขียว
เต้นทั้งวันเลยสีเขียวเนี่ย
เนาะโอ้โหไม่มีหยุดไม่มีหย่อนนะคะ
เป็นที่สงสัย
ใช่นะว่ามีอะไรอยู่เบื้องหลังอ้าวพร้อมนะคะ
เอาละคราวนี้ ได้โชว์แล้ว คุณครูพร้อมนะให้สัญญาณด้วยนะครับคุณครูครับ
มันไม่มีให้แท็กอันเนี้ยเนาะ
เป่านกหวีดเป่านกหวีดเริ่มครับครูต้องเป่านกหวีดเริ่มครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้สัญญาณครับ คุณครูให้สัญญาณนะครับถ้าพร้อมแล้ว อ่าพร้อม เออเอารอมานานแล้ว
โอ้โหพลัง
โอ้ พลังใบของแท้ครับวันนี้ ไปเติมมาแล้วบอสไปเติมมาเมื่อกี้นี้
เรียบร้อยนะคะพลัง
นี่ตัวนั้นปี๊บอะ จำมั่ม
พี่ลบนั่นน่ะเออ
เออ ผมน่าเพิ่มไปนี่พี่ลบวิ่งคนน้ำหนักเยอะสุดแต่ละรุ่น
อ๋อคัดมาเลยใช่ไหม
มันจะได้เด็กอ้วนๆมาได้วิ่งไง
โอเคเออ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 
จะได้แบบอ้วนๆมานั่น
คัดมาเลยคัดมาเลย
คือแต่ละปอเอาอ้วนๆมาเลยคนเขาห้องคนนะ
เออคัดมาเลย
เพราะเวลามันเหลือเยอะ
เออเน้นเน้นคนที่น้ำหนักเยอะ
ไม่ได้วิ่ง เอาแค่นั้นสี่สิบเมตรพอ ฮ่าฮ่าตัวใหญ่มันไม่ได้วิ่งกับเขาอะ
ไอ้ไอ้อ้วนวิ่งไม่ทันก็
อืมมันไม่ใช่กลุ่มมันเป็นเพจ
ลูกฮิปโปไงลูกฮิปโปลูกฮิปโป ลูกฮิปโป
ไอ้ไอ้อ้วนทำไม่ทันกันหรอเว้ย
ลูกฮิปโปไงครู
มอบเลยต่อไป ท่านรองครับท่านรองครับมอบเลยป่ะมอบถ้วยเลยป่ะ นี่ยังไง
พร้อมด้วยรางวัลครูครู
อ๋อมอบถ้วยรางวัล
ท้ายจบครับผม ครูช่วยนี่เหมือนกันนะครู
อะ
ช่วยกีฬาครูก็มอบพร้อมพร้อมนี้ทีเดียว
เอาเด็กเข้ามาเอาออกมาอยู่ไว้ข้างนอก
ท่านรองพูดว่าอะไรนะไอศกรีมใช่ไหมเด็กต้อง
แล้วก็จบเลย
ไม่ได้พี่หลง
กินไอศกรีมจบเนี่ยกินไอศกรีม
ให้จบเลยที่ พยายาม
นอกนอกจาก คนในเพจอะไปแชร์ของพี่อีกทีหนึ่ง
เหรอ
อืม
อ่ะปิน
คืนนี้บินไม่ไหวแล้วนะ
เนี่ยต้องการเอาเพจเนี้ยแชร์ลงไปอ่ะพี่เนี้ย
ครู ครูครู ถ้าตอนจบลองไอ้นี่เอา สีไหนได้ค่อยออกมารับไม่ให้เด็กมันร้อน
ใช่เด็กมันร้อนครู
ให้อยู่ข้างในนั้นแหละให้เขาอยู่แล้วให้ออกไม่ไหว
ให้อยู่ไหนแหละ ไม่งั้นแย่นะครู
และและตอนจะเลิกค่อยออกมาพร้อมกันรถอีกทีนึงแล้วก็มีงานจบ
อืม เหรอ
ไม่งั้นไม่ไหวครับครึ่งชั่วโมงมันนาน ใช่ครับครูให้อยู่ข้างในนั้นแหละครับ ไม่ต้องให้ออกมารับถ้วยรวมอ่ะเพราะทุกสีได้เห็นเหมือนกันครูแล้วก็
ไอ้ปรึกษา ปรึกษาลองปรึกษาผอก่อน
เนื่องจากว่าพัด เนื่องจากว่าสินบนเราดีครับ เลยไม่มีเมฆเลยครับ
ไม่มีมันไม่มันไม่มีช่องให้แบบแท็กอะ
เอออันเนี้ยไม่มีเพจเนี้ยไอ้โบ๊ทมันเป็นเพจเหมือนเป็นเพจธุรกิจอะไรของมันนั่นแหละ
อืม
มันมัน
มันไม่มันไม่มีให้แท็ก
อ่า
ครับโอเคครับ
ปกติมันจะต้องมีไอเนี้ยแท็ก
อ่าอ่าอ่าเนี่ยผมผมเป็นบางทีบอกจะฝากกดไลค์กดแชร์นะมันมันมันทำไม่ได้
แท็กตรงนั้น ไม่ได้
เออ
ไม่ได้
ที่เหลือเดี๋ยวให้
ไอ้โบ๊ทมันตั้งเพจยังงงเลย
กินไอศกรีม
มัน
ไอ้คนแอดมินอ่ะ
เออผมก็งงว่า
เออ
ไลฟ์ไลฟ์สดติดอะไร
ไม่ได้เนี่ยเราจะให้เขากดไลค์กดแชร์อ่ะมันกดไม่ได้เลย เพจของเราอ่ะ
ออกคนอื่นแชร์ไม่ได้
ไม่ได้เลย
สมมติสมมติ ลงเข้า
พี่เขาเป็นเขาเป็น
เอ้า
พี่เกมพี่เขาเพจพี่กินเขาเพจพี่
เอ้า
เดี๋ยวถ่ายถ่ายวีดีโอก่อนแป๊บนึง
กินแชร์ได้ปะ อ๋อ
จากกันดีกว่า ป้าหนูเซ็ตถ้วยเรียบร้อยยังอะ เสื้อเสื้อ พี่ถามเพราะว่า ลองบอกให้เด็ก
นี่ปสามปสี่
โบ๊ท กำลังอบรม ก็หลด ทำไม ไม่ตาย ดวงใจดวงใจไหม ไม่เป็นไร ลืมไปเลยค่ะยังไม่ได้หนังสือใช่ไหม ยังไม่ได้หนังสือใช่ไหม ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ใกล้แล้วค่ะอีกสามสิบวิ พัสดุมาส่งรอบอลใจ
ทำงานดีมีหน้าทำโทษ ไม่ได้ทำเหมือนเดิมนะ ไม่ใช่เหรอครับ ไม่ได้ทำเหมือนเดิม
หมดเวลา
หมดเวลา
โอ้โหกรรมการก็ยังตาค้างอยู่เลย
ปรบมือ